บทที่373ความน่ากลัวของอุปกรณ์แห่งความตาย ฟันเสือเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มโดยสมบูรณ์ซึ่งแสดงถึงอายุของมัน ฟันเสือนี้สามารถพูดได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของไต้เฮ่าเขามอบให้กับตัวเองจริงๆในฐานะพ่อนี่เป็นของขวัญจากเขาหรือเปล่า ดวงตาของเขาเปียกชื้นโดยไม่รู้ตัวฮัวอีเฮ่ารีบหันกลับมาแล้วพูดว่าขอบคุณ ไต้เฮ่ายิ้มและกล่าวว่าฉันเป็นคนที่ควรจะกล่าวขอบคุณ ผู้คนในอาณาจักรชิงหลัวทุกคนจะจดจำการมีส่วนร่วมของคุณที่มีต่ออาณาจักรชิงหลัวเมื่อคุณกลับมาฉันจะเฉลิมฉลองความสำเร็จของคุณเป็นการส่วนตัว องค์หญิงทรงสัญญาไว้ว่าตราบเท่าที่สามารถทำได้สำเร็จ สำหรับภารกิจนี้คุณคือมักวิสทางพันธุกรรมของอาณาจักร มักวิสผู้ดำรงตำแหน่งสูงสุดเป็นอันดับสองรองจากดยุคในอาณาจักรชิงหลัว ไม่มีมักวิสทางพันธุกรรมมาหลายร้อยปีแล้วคุณรู้ไหมว่าอาณาเขตของมักวิส จะมีเมืองใหญ่อย่างน้อยหนึ่งเมืองไม่ต้องพูดถึงมันเป็นกรรมพันธุ์นั่นคือเจ้าชายจริงๆฮัวอีเฮ่าพยักหน้าอย่างเงียบๆรอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าของเขา ความชุ่มชื้นในดวงตาของเขาหายไปอย่างเงียบๆและเขาจ้องมองไปในระยะไกล พร้อมกับอารมณ์ที่ยอดเยี่ยมทุกชนิดที่สะท้อนอยู่ในหัวใจของเขา ตงเอ๋อวันนั้นคุณอยู่เคียงข้างฉันจริงๆเหรอ สำหรับคุณฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อความอยู่รอดอย่างแน่นอน อากาศรอบตัวพวกเขาเริ่มเย็นลงและพวกมันก็สูงขึ้นไปในอากาศในท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดมิดนี้ ทุกสิ่งรอบตัวพวกเขาเงียบลงเรื่อยๆและความหนาวเย็นสุดขั้วก็ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องกัดกร่อนร่างกายของพวกเขา วิธีที่ฮัวอีเฮ่าเลือกนั้นเหมือนกับครั้งแรกที่เขาไปสำรวจยอดเขาหลักของเทือกเขาหมิงโตทุกประการ ร่อนจากที่สูงด้วยวิธีนี้คุณสามารถเข้าใกล้ได้เร็วที่สุดโดยไม่ถูกค้นพบโดยง่าย ในขณะเดียวกันมันยังช่วยลดการใช้พลังวิญญาณของตัวเองให้มากที่สุดอีกด้วย คราวนี้ยังคงเป็นดยุคแห่งเสือขาวที่ส่งเขาออกไปด้วยตนเองพื้นดินค่อยๆถูกกลืนหายไปโดยความมืด และสิ่งที่มองเห็นได้ก็คือเมฆหนาทึบและหมอกบนท้องฟ้า อากาศหนาวเย็นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเขาในขณะนี้หัวใจของฮัวอีเฮ่าเงียบมากเงียบสงบอย่างน่าสะพรึงกลัว ฮัวอีเฮ่าไม่ได้แขวนสร้อยคอฟันเสือไว้รอบคอของเขาแต่ถือมันไว้ในมือของเขา เมื่อรู้สึกถึงความชั่วร้ายที่อยู่บนนั้น เขารู้สึกอบอุ่นเล็กน้อยในใจ 4,000 เมตร 5,000 เมตร 5,500 เมตร เมื่อไปถึงระดับความสูงที่แล้วอุณหภูมิต่ำทำให้การใช้พลังงานวิญญาณของไต้เฮ่าเองเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้ที่กลายร่างเป็นเสือขาวก็กลับคืนสู่ร่างมนุษย์ อีเฮ่าได้โปรดแขนที่แข็งแกร่งและแข็งแกร่งของเขาเหวี่ยงฮัวอีเฮ่าออกไป ฮัวอีเฮ่าไม่ได้พูดอะไรเขาแค่ยกนิ้วหัวแม่มือขวาและชี้ไปที่ไต้เฮ่าวันนี้เขาสวมชุดเกราะส่วนตัวของเขาโดยตรง โดยมีปีกสามคู่กางออกด้านหลังเขาและพลังวิญญาณของเขาก็พุ่งออกมาทันทีออกไปอุ้มเขาไปด้วย ไต้เฮ่าไม่ได้ออกไปโดยตรงแต่แขวนอยู่ในอากาศและเฝ้าดูฮัวอีเฮ่าค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป ด้วยเหตุผลบางอย่างเมื่อฮัวอีเฮาจากไปในครั้งนี้ เขารู้สึกราวกับว่าเขาสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปความรู้สึกนั้นแปลกมากและบีบคั้นหัวใจ ทะลุผ่านความมืดและก้าวไปข้างหน้าต่อไปความเร็วของฮัวอีเฮาก็เร็วขึ้นและเร็วขึ้นในอากาศ เมื่อเขาเร่งความเร็วถึงระดับหนึ่งเขาก็เปิดแขนทั้งสองข้างของร่างกายของเขาออก ปีกบางๆสองชั้นที่ทำจากหนังวัวที่สุกแล้วเหยียดออกจากอ้อมแขนของเขา หลังจากเชื่อมต่อกับขาใหญ่ของเขาแล้ว เขาก็รับลมทันทีทำให้เขาสามารถเหินไปข้างหน้าได้การตรวจจับทางจิตถูกเปิดขึ้นและทิวทัศน์โดยรอบผ่านไปอย่างรวดเร็ว ร่างของเขากำลังเคลื่อนตัวลงมาในขณะที่เข้าใกล้ภูเขาหมิงโต ดูเหมือนว่าฮัวอีเฮาอันเงียบสงบจะกลมกลืนไปกับท้องฟ้ายามค่ำคืนอย่างสมบูรณ์ ปีกลมที่ทำจากหนังวัวปรุงสุกทำให้เขาดูเหมือนค้างคาวตัวใหญ่ ที่ระดับความสูงมากกว่า 3,000 เมตรไม่ต้องกังวลว่าจะถูกค้นพบโดยอุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณ แต่ฮัวอีเฮาก็รู้ด้วยว่าหลังจากการทดสอบ2 ครั้งก่อนหน้านี้ อาณาจักรสุริยันจันทราจะใช้ความพยายามมากขึ้นในการตรวจจับและสแกนอย่างแน่นอน ในระยะไกลภูเขากระมิงโตก็อยู่ในสายตาแล้วเมื่อฮัวอีเฮาเปิดการตรวจจับทางจิตเขาก็ค้นพบปัญหาอย่างรวดเร็ว ในอากาศห่างจากเทือกเขาหมิงโตประมาณ3 กิโลเมตรมีอุปกรณ์นำทางวิญญาณตรวจจับต่างๆจัดเรียงอย่างหนาแน่นในบรรดาอุปกรณ์นำทางวิญญาณใกล้กับยอดเขาหลักนั้นมีจำนวนมากที่สุด นอกจากแนวทางการตรวจจับวิญญาณแบบดั้งเดิมแล้วยังมีแนวทางการตรวจจับวิญญาณที่มีรูปร่างผิดปกติอีกด้วย สำหรับปรมาจารย์วิญญาณที่ไม่คุ้นเคยกับเครื่องมือนำทางวิญญาณ เขาอาจไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไรแม้ว่าเขาจะอยู่ใกล้ก็ตามแต่ฮัวอีเฮาก็จำมันได้อย่างรวดเร็ว สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องดีฐานที่ใหญ่กว่าอยู่ใต้คู่มือการตรวจจับระดับความสูงพิเศษไม่ใช่หรือ นอกเหนือจากเครื่องนำทางวิญญาณการตรวจจับในระดับความสูงพิเศษเหล่านี้แล้ว ยังมีเครื่องนำทางวิญญาณอีกประเภทหนึ่งและทั้งสองประเภทจะซ้อนกันเพื่อสร้างรูปลักษณ์พิเศษนี้ นั่นคือ คู่มือการตรวจจับคลื่น ใช่แล้วมันคือแนวทางการตรวจจับความผันผวนของวิญญาณ เห็นได้ชัดว่าศัตรูได้ค้นพบว่าอุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณธรรมดาไม่มีประโยชน์สำหรับพวกเขา ในขณะที่ระยะการตรวจจับของอุปกรณ์นำทางวิญญาณตรวจจับความผันผวนนั้นเล็กกว่า และน้ำหนักของตัวมันเองก็ใหญ่ขึ้นก่อนหน้านี้มันถูกวางไว้บนภูเขาเพื่อเป็นเครื่องตรวจจับเท่านั้น แต่ตอนนี้เพื่อที่จะค้นพบตัวเองเขาใช้เครื่องนำทางวิญญาณตรวจจับระดับความสูงพิเศษเป็นฐาน โดยมีเครื่องนำทางวิญญาณตรวจจับคลื่นบินไปมาในอากาศ ข้อดีของสิ่งนี้ก็คือการนำทางวิญญาณในระดับความสูงพิเศษสามารถล่องด้วยการตรวจจับคลื่น ที่ระดับความสูง 1,000 ถึง 000 เมตรครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุด เมื่อมีเพียงพอก็สามารถเสร็จสมบูรณ์ได้อย่างสมบูรณ์การปิดล้อมทางอากาศ ดูเหมือนว่านี่จะเข้าใจผิดได้อยู่แล้ว เพราะเขากำลังร่อนหัวอีเห้ายังคงเข้าใกล้มากขึ้นเขาเข้าใจว่าการนำทางวิญญาณตรวจจับความผันผวนไม่ใช่ปัญหาที่เขาสามารถแก้ไขได้ในตอนนี้ อย่างไรก็ตามหากอาณาจักรสุริยันจันทันต้องการใช้วิธีนี้เพื่อหยุดตัวเองพวกเขาก็คงจะไร้เดียงสาเกินไป ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือระยะการตรวจจับของตัวนำทางวิญญาณในการตรวจจับคลื่น แม้ว่าพวกมันจะปล่อยตัวนำทางวิญญาณในจำนวนที่เพียงพอแต่ก็ยังมีช่องว่างอยู่ ดวงตาของเขาแคบลงเล็กน้อยและมีแสงสีม่วงจางๆส่องประกายในดวงตาของฮัวอีห้าว บนหน้าผากดวงตาแห่งโชคชะตาเปิดออกฉากทั้งหมดในระยะไกลถูกนำเสนออย่างชัดเจนในใจของฮัวอีห้าว เขาหลับตาลงทิ้งดวงตาแห่งโชคชะตาไว้เพื่อสังเกตระยะห่าง พลังทางจิตวิญญาณอันนุ่มนวลปกคลุมอดีตอย่างเงียบๆในพื้นที่ขนาดใหญ่ ในไม่ช้า ระลอกคลื่นก็ปรากฏขึ้นในใจของฮัวอีห้าวระลอกคลื่นเหล่านี้เป็นสามมิติ และถูกปล่อยออกมาโดยการนำทางวิญญาณในอากาศข้างหน้า หลักการของการนำทางวิญญาณในการตรวจจับคลื่นคือการปล่อยคลื่นพลังวิญญาณอันอ่อนโยน ซึ่งจะสร้างการตอบสนองเมื่อสัมผัสกับวัตถุอุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณเหล่านั้นจะมีความผันผวนเป็นพิเศษ และจะไม่ผิดพลาดหลังจากตรวจพบความผันผวนพิเศษนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกวันเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูรู้ เนื่องจากมีความผันผวนจึงจะมีผลกระทบต่ออากาศฮัวอีเฮาอาศัยดวงตาแห่งโชคชะตา เพื่อเพิ่มการตรวจจับทางจิตและเข้าใจกฎของความผันผวนนี้อย่างแม่นยำ จากนั้นเขาก็อาศัยการสังเกตอย่างรอบคอบเพื่อค้นหากฎของการตรวจจับเหล่านี้ ภายในระยะ 3 กิโลเมตรนี้เป็นระยะทางที่ตำแหน่งการป้องกันที่อาณาจักรสุริยันจันทราใช้งาน บนเทือกเขาหมิงโตสามารถปลดปล่อยพลังโจมตีที่ทรงพลังเป็นพิเศษได้ เมื่อพบในบริเวณนี้แล้วคงหนีได้ยาก ฮัวอีเฮาขยายปีกลมของเขาให้สูงสุดและในเวลาเดียวกันก็ปล่อยพลังวิญญาณของเขาอย่างระมัดระวัง เปิดใช้งานทักษะวิญญาณจำลองของเขาอย่างเต็มที่ และสังเกตความผันผวนของพลังวิญญาณในอากาศอย่างระมัดระวัง หลังจากนั้นประมาณ 5 นาทีเขาก็ขยับ ไกวิญญาณที่บินได้3คู่ระเบิดพร้อมกันด้วยพลังวิญญาณอันทรงพลัง ผลักร่างของฮัวอีเฮาตรงไปยังยอดเขาที่สูงที่สุด ในไม่ช้าเทือกเขาหมิงโตระยะทาง 3 กิโลเมตรก็มาถึง ฮัวอีเฮาอยู่ในอากาศปีกซ้ายของเขาหดกลับทันทีร่างของเขากลิ้งไปด้านข้าง และเขาหลีกเลี่ยงการตรวจจับคลื่น จากนั้นปีกทั้ง6ที่อยู่ด้านหลังเขาก็มาบรรจบกัน และร่างของเขาก็จมลงโดยหลีกเลี่ยงการตรวจจับคลื่นอีกครั้ง ปีกทั้ง6กางออกพลังวิญญาณพ่นออกมาและเขาก็รีบวิ่งไปข้างหน้าไป100 เมตรในทันทีโดยหลบปีกถัดไป น่าเสียดายที่ไม่มีใครเห็นร่างของฮัวอีเฮ่าในเวลานี้ ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะค้นพบว่าเขากำลังเคลื่อนไหวไปในอากาศเหมือนเทพเจ้า ทุกครั้งที่เขาเปลี่ยนรูปร่างของเขาเขาสามารถหลีกเลี่ยงการสแกนการนำทางวิญญาณตรวจจับคลื่นได้ จากความผันผวนที่ดูเหมือนครอบคลุมให้มองหาช่องว่างและเจาะลึกต่อไป ระดับ 99 ที่นี่อาจจะสามารถพุ่งทะยานผ่านความแข็งแกร่งได้ แต่มันคงยากเกินไปสำหรับคนอย่างฮัวอีเฮ่าที่จะหลบและก้าวไปข้างหน้าอย่างชำนาญเหมือนกับฮัวอีเฮ่า กระบวนการทั้งหมดใช้เวลาเพียง7หรือ8ลมหายใจเท่านั้น และฮัวอีเฮ่าก็ทะลุตาข่ายปิดผนึกที่ประกอบด้วยเครื่องนำทางวิญญาณตรวจจับคลื่น อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะอดไม่ได้ที่จะหายใจไม่ออกเล็กน้อยหลังจากที่ร่างกายของเขาทรงตัวแล้ว มันอันตรายมากเพียงครั้งเดียวความผันผวนของอุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณอยู่ห่างจากเขาเพียง10 เซนติเมตร เมื่ออยู่ใกล้ที่สุดหากเขาเคลื่อนที่ช้าลงอีกเล็กน้อยเขาจะถูกโจมตีทันทีตอนนั้นเขาตกเป็นเป้าหมาย ฮัวอีเฮ่าสามารถจินตนาการได้อย่างเต็มที่ว่าเขาจะต้องเผชิญไฟแบบไหน หากเขาถูกค้นพบโดยอาณาจักรสุริยันจันทราหลังจากสังหารหวังอี้เหิง ในที่สุดเราก็รีบไปจนสุดทางห่างออกไป2 กิโลเมตรก็ถึงยอดเขาหลักที่มืดสนิท ในเวลานี้ฮัวอีเฮ่าได้ควบคุมการตรวจจับทางจิตของเขาภายในขอบเขตที่กำหนดทั่วร่างกายของเขาและไม่ได้สำรวจไปยังจุดสูงสุดหลัก เขารู้ดีว่าอุปสรรคทางจิตบรรณจุดสูงสุดหลักนั้นน่ากลัวเพียงใดเมื่อพบแล้วก็จะเป็นผลจากการรวมตัวของไฟด้วย บินไปข้างหน้าอย่างเงียบๆและเข้าใกล้อย่างช้าๆความระมัดระวังของฮัวอีเฮ่าได้รับการยกระดับจนถึงขีดสุด เขาหายใจช้าลงและหายใจเพียงทุกครึ่งนาทีพลังวิญญาณน้ำแข็งขั้นสุดยอดจะควบคุมอุณหภูมิ ของร่างกายให้เท่ากับอากาศโดยรอบทุกประการราวกับว่าเขากลายเป็นฝุ่นผงในอากาศบินไปข้างหน้าอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เทือกเขามิงโตยังคงเงียบสงบโดยมีวิญญาณนำทางการตรวจจับจังหวะและการบินมากมายอยู่ข้างหลังพวกเขา นอกจากจะกังวลแล้วยังมีความรู้สึกเสียวซ่าอย่างรุนแรงอีกด้วย ในเวลานี้ความรู้สึกของฮัวอีเฮ่าได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และเขารู้สึกได้ว่าศักยภาพของเขาถูกปลดปล่อยอย่างต่อเนื่องในสภาวะนี้ คงจะดีมากถ้าสามารถดำเนินต่อไปได้ ฮัวอีเฮ่าเข้าใจว่าหลังจากความสำเร็จของปฏิบัติการนี้ระดับพลังยุทธของเขาอาจจะดีขึ้นอีกครั้ง 2 กิโลเมตร 1,800 เมตร 1,500 เมตร 1,300 เมตร 1,200 เมตร เมื่อมาถึงสถานที่ซึ่งอยู่ห่างจากยอดเขาหลักประมาณ 100 เมตรฮัวอีเฮ่าก็หยุด เขาไม่ได้รีบเร่งหรือปล่อยการตรวจจับทางจิต แต่อาศัยสายตาของเขาเองในการมองไปยังยอดเขาหลัก ดวงตาแห่งจิตวิญญาณของเขาแม้จะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพลังจิต แต่ก็ยังอยู่ในระดับสูงสุดของดวงตาปีศาจสีม่วงในความมืดเขาสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนที่ระยะ1 200 เมตร ฮัวอีเฮาค้นพบว่ามีผู้นำทางวิญญาณไม่มากที่จัดเรียงบนยอดเขาหลักของเทือกเขา กลับมีผู้นำทางวิญญาณมากกว่าบนยอดเขาทั้งสองข้างที่ด้านบนของยอดเขาหลัก พื้นที่ขนาดใหญ่ถูกปกคลุมไปด้วยโลหะมีเปลือกโลหะที่ดูแปลกตาอยู่หลายอัน เปลือกโลหะเหล่านี้เป็นสิ่งปกคลุมที่ดีที่สุดสำหรับการนำทางจิตวิญญาณภายในอย่างไม่ต้องสงสัย ฮัวอีเฮาจำตำแหน่งของพวกเขาทีละอันในใจแม้ว่าการดำเนินการจะไม่สำเร็จ แต่ก็มีประโยชน์ในการจดจำตำแหน่งที่แน่นอนเหล่านี้ ในเวลาเดียวกันเขายังตัดสินตำแหน่งของอุปกรณ์นำทางวิญญาณแห่งความตายผ่านการสังเกตของเขาเอง หากต้องการสำรวจอุปกรณ์นำทางวิญญาณแห่งความตาย วิธีที่ดีที่สุดคือทำลายมันนี่คือจุดประสงค์ที่สำคัญที่สุดของการเดินทางของเขา อุปกรณ์นำทางวิญญาณแห่งความตายนั้นหาได้ไม่ยาก ในไม่ช้าฮัวอีเฮาก็เห็นแผ่นโลหะครึ่งวงกลมที่ด้านบนของภูเขา ปริมาตรของฝาโลหะนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ10 เมตรทั้งตัวเป็นสีเทาเหล็กมองเห็นไม่ชัด อย่างไรก็ตามฮัวอีเฮารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าจิตวิญญาณของเขาสั่นไหวเมื่อเห็นมัน แม้ว่าจะไม่ปล่อยความผันผวนของพลังวิญญาณออกมา แต่ความรู้สึกของฮัวอีเฮาก็ยังคงชัดเจนมาก นี่อะไรน่าเห็นได้ชัดว่ามันเป็นความกดดันอันทรงพลังที่เกิดจากสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว มันควรจะอยู่ที่นั่นตราบใดที่คุณเข้าใกล้มันได้งานก็สำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว แม้ว่าอุปกรณ์นำทางวิญญาณแห่งความตายจะทรงพลังแต่มันก็เป็นการดำรงอยู่เชิงกลยุทธ์ หากคุณเข้าใกล้มันจริงๆมันก็จะไม่สามารถทำหน้าที่ของมันได้ ไม่ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหนแต่ก็สามารถโจมตีระยะไกลได้ดีและไม่มีอำนาจทุกอย่าง สูดหายใจเข้าลึกๆฮัวอีเฮาเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งคราวนี้เขากลั้นหายใจและก้าวไปข้างหน้าทีละนิด ในสายตาแห่งโชคชะตาแสงสีโรสโกนจะกระพริบอย่างเงียบๆโดยให้ความสนใจกับทุกสิ่งที่อยู่ข้างหน้า อุปสรรคทางจิตนั้นมองไม่เห็นและไร้รูปร่างแม้แต่ฮัวอีเฮาก็ไม่สามารถตรวจจับอุปสรรคทางจิต ด้วยพลังจิตของเขาเองโดยไม่ต้องสัมผัสมัน แต่เมื่อเข้าไปสัมผัสก็จะถูกค้นพบทันที 1,200 เมตร 1,100 เมตร 1,050 เมตร เมื่อเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆฮัวอีเฮาก็หยุดอยู่ห่างจากยอดเขาประมาณ 1020 เมตร เขามาที่นี่โดยอาศัยความทรงจำจากครั้งที่แล้วและเขาไม่แน่ใจใน 20-30 เมตรสุดท้ายนี้ แทนที่จะรับความเสี่ยงเป็นการดีกว่าที่จะรักษาความเสี่ยงไว้ในการควบคุมของคุณ วูค่อยๆถอดหนังวัวที่ปรุงสุกแล้วออกจากร่างของชูอย่างเงียบๆรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของฮัวอีเฮาเดิมทีเขาคิดว่ามันต้องใช้กลอุบายบางอย่างเพื่อที่จะเข้าใกล้ขนาดนี้ ท้ายที่สุดแล้วมีแนวโน้มว่าจะมีเครื่องนำทางวิญญาณการตรวจจับคลื่นบนภูเขา แต่เห็นได้ชัดว่าอาณาจักรสุริยันจันทันมีความมั่นใจอย่างเห็นได้ชัดหลังจากเปลี่ยนแนวทางการตรวจจับวิญญาณที่อยู่รอบข้าง ดังนั้นแนวทางการตรวจจับคลื่นทั้งหมดบนภูเขาจึงถูกวางไว้ด้านนอก ในทางตรงกันข้ามยกเว้นโล่วิญญาณไม่มีอุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณอื่นๆที่นี่ ดวงตาแห่งโชคชะตาสว่างขึ้นเรื่อยๆและพลังจิตของฮัวอีเฮาก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากพลังจิตที่ส่งออกไปอย่างทรงพลังแสงรอบๆร่างกายของฮัวอีเฮาจึงเริ่มบิดเบี้ยวเล็กน้อย ระเบิดวิญญาณเสียงตะโกนต่ำดังมาจากปากของฮัวอีเฮาอากาศที่อยู่ตรงหน้าเขาดูเหมือนจะเดือดพล่าน และเสียงคำรามอันเงียบงันก็ระเบิดขึ้นต่อหน้าเขาในระยะหลายสิบเมตรการโจมตีระยะจิต โล่วิญญาณที่ซ่อนอยู่ห่างออกไปหลายพันเมตรจากยอดเขาหลักก็ถูกแตะต้องในที่สุด และด้วยเสียงหึ่งหึ่งต่ำมันปรากฏขึ้นต่อหน้าฮัวอีเฮาประมาณ10 เมตร ภายใต้ผลของการระเบิดวิญญาณเกราะป้องกันจิตก็ผันผวนอย่างรุนแรง บีบบีบเสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นทันทีที่จุดสูงสุดหลัก การแสดงออกของฮัวอีเฮายังคงไม่เปลี่ยนแปลง ในเวลานี้ไม่มีประโยชน์ที่จะใช้ทักษะวิญญาณจำลองเพื่อซ่อนร่างกายของเขา บนหน้าผากแสงสีม่วงทองของดวงตาแห่งโชคชะตาเปล่งประกาย และแสงสีม่วงทองก็พุ่งออกมาค่อยๆกลายเป็นสีโรสโกลในอากาศแสงแวววาวกระทบกับกำแพงทางจิตอย่างแรง คุณต้องรู้ว่าการโจมตีของฮัวอีเฮาทำให้หวังอี้เหิงสูญเสียครั้งใหญ่ และคู่มือวิญญาณคุณลักษณะทางจิตวิญญาณที่ปกป้องเขาถูกทำลายโดยตรง แม้ว่าโล่วิญญาณที่อยู่รอบยอดเขาหลักของเทือกเขาหมิงโตจะแข็งแกร่ง แต่ปัญหาก็คือระยะการป้องกันนั้นใหญ่เกินไป ดังนั้นการป้องกันที่จุดเดียวจึงไม่สามารถเข้าถึงระดับ9ได้อยู่ดี ปุ๊เหมือนลูกโป่งที่กำลังแตก มีรูที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ1 เมตรปรากฏบนโล่จิต แต่เกราะป้องกันจิตนี้มีพลังมากจริงๆหลังจากที่มันพังมันจะแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ดังนั้นจึงต้องซ่อมแซม ฮัวอีเฮาจะปล่อยโอกาสเช่นนี้ไปได้อย่างไรวิญญาณที่บินอยู่ข้างหลังเขาพ่นแสงออกมา และร่างกายของเขาก็กลายเป็นกระแสแสงและทะลุผ่านรูนั้นไปไม่ได้สัมผัสอุปสรรคทางจิตเลย เข้าสู่ระยะกิโลเมตรก็ต้องเป็นและตายทันที เขากล้าปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในภวังค์หลังจากสัมผัสโล่จิตได้อย่างไร บนยอดเขาหลักมีแสงส่องสว่างและก้อนหินก็เคลื่อนตัวไปหลายแห่ง ที่ด้านบนของภูเขาเปลือกโลหะแตกออกทีละอันเผยคู่มือวิญญาณภายใน ฮัวอีเฮารู้สึกได้ว่าผู้นำทางวิญญาณจำนวนมากกำลังล็อกตัวเขาไว้โดยไม่จำเป็นต้องตรวจจับทางจิต แสงที่บิดเบี้ยวปรากฏขึ้นรอบๆร่างกายของฮัวอีเฮาในทันทีทำให้เกิดการรบกวนจิตใจ ในเวลาเดียวกันพลังของปีกสามคู่ที่อยู่ด้านหลังเขาถูกเปิดใช้งานอย่างเต็มที่ และพลังวิญญาณที่ส่งออกโดยไม่คำนึงถึงค่าใช้จ่ายควบคู่ไปกับไอพ่นจากเครื่องขับดันวิญญาณสองแถว ผลักร่างกายของเขาเหมือนดาวตกมุ่งตรงไปยังยอดเขาหลักแล้วล้มลง และเป้าหมายก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากอุปกรณ์นำทางวิญญาณแห่งความตาย เมื่อเข้าสู่ระยะของเกราะป้องกันจิตการตรวจจับทางจิตของฮัวอีเฮาก็ได้รับการครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ เป้าหมายหลักยังคงอยู่บนยอดเขาเขาต้องการดูว่าวิญญาณนำทางคืออะไร ภายในเปลือกครึ่งวงกลมผู้นำทางวิญญาณรูปทรงกรวยค่อยๆโผล่ออกมาจากภายใน ไกวิญญาณนี้มีสีแดงเข้มสนิททันทีที่มันปรากฏขึ้นแสงของไกวิญญาณที่อยู่รอบๆทั้งหมดก็ดูเหมือนจะสลัวลง ความผันผวนของพลังวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวแพร่กระจายและเมื่อพลังจิตของฮัวอีเฮ่าปกคลุมมัน เหล็กในอันแข็งแกร่งก็ปรากฏขึ้นในส่วนลึกของจิตวิญญาณของเขาทันที ด้วยเสียงกรีดร้องฮัวอีเฮ่าไม่สามารถควบคุมร่างกายของเขาได้และกำลังจะล้มลง การตรวจจับทางจิตก็ถอยกลับอย่างรวดเร็วราวกับว่ามันสัมผัสกับเหล็กร้อนแดง นี่เป็นครั้งแรกที่ฮัวอีเฮ่ารู้สึกถึงสถานการณ์นี้ แม้ว่าเขาจะเผชิญหน้ากับเทพสัตว์ร้ายแต่เขาก็ไม่ได้ตื่นตระหนกเหมือนตอนนี้ นั่นก็คือ ในขณะที่สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปด้วยความหวาดกลัว ฮัวอีเฮ่าพยายามอย่างเต็มที่เพื่อกระตุ้นตรันจุนยามจินและพลังจิตเพื่อรักษาร่างกายของเขาให้สมดุลมากที่สุด และในขณะนี้วิญญาณนำทางบนยอดเขาก็พ่นแสงออกมาลำแสงนำทางวิญญาณ และลูกกระสุนปืนใหญ่จำนวนมากมุ่งหน้าตรงไปยังฮัวอีเฮ่าและปกคลุมเขา มันไม่ได้สนใจขอบเขตการแทรกแซงทางจิตของเขาเลยมันเป็นเพียงการโจมตีแบบปกปิด การตรวจจับทางจิตของฮัวอีเฮ่าเห่าอย่างรวดเร็วแม้ว่าความเจ็บปวดอย่างรุนแรงยังคงทำให้เขาปวดหัวแยกออก ในเวลานี้เขาไม่สามารถสนใจมันได้อีกต่อไปการตรวจจับทางจิตยังคงอยู่ในระยะหนึ่งทั่วร่างกายของเขา และร่างกายของเขายังคงสั่นไหวไม่พุ่งเข้าสู่จุดสูงสุดหลักอีกต่อไป แต่จมลงอย่างรวดเร็วเป็นการดีกว่าที่จะหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีถึงตายก่อน ต้นกำเนิดทางจิตวิญญาณของหนอนไหมน้ำแข็งเริ่มทำงานในใจของฮัวอีเฮ่า พลังทางจิตวิญญาณที่อ่อนโยนช่วยหล่อเลี้ยงทะเลแห่งจิตวิญญาณและบรรเทาความเจ็บปวดของเขา อย่างไรก็ตาม การสัมผัสเพียงชั่วครู่ในตอนนี้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อฮัวอีเฮ่า และร่างกายของเขายังคงหย่อนคล้อยอยู่ครู่หนึ่งรังสีวิญญาณไม่ได้หลบเลี่ยง แต่กระทบไหล่ของเขาโดยตรงทำให้เขาหมุนตัวอย่างรวดเร็วในอากาศ รังสีนำทางวิญญาณระดับที่ 7 โชคดีที่เขาได้รับการปกป้องด้วยชุดเกราะส่วนตัว มิฉะนั้นแม้ว่าฮัวอีเฮ่าจะแข็งแกร่งแต่เขาก็ยังได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีครั้งนี้ สถานการณ์เลวร้ายกว่าที่คาดไว้สิ่งสำคัญคือพลังของอุปกรณ์นำทางวิญญาณแห่งความตาย เกินกว่าคำทำนายของฮัวอีเฮ่าในเวลานี้ยอดแหลมสีแดงเข้มได้ถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์แล้ว และมีกระแสแสงสีแดงเข้มจางๆวิ่งอยู่บนยอดแหลมแต่มันไม่ได้พุ่งเข้าหาเขา เห็นได้ชัดว่าในสายตาของผู้ที่ควบคุมอุปกรณ์นำทางวิญญาณแห่งความตาย ฮัวอีเฮาไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะปล่อยให้อุปกรณ์นำทางวิญญาณแห่งความตายถูกยิงเพียงครั้งเดียว เมื่อฮัวอีเฮาตกอยู่ในความเฉยเมยอย่างแท้จริงเขาก็กำลังเตรียมที่จะดำเนินการเคลื่อนย้ายมวลสารเพื่อแก้ไขวิกฤต ทันใดนั้นชั้นของแสงสีม่วงสดายก็สว่างขึ้นจากด้านหลังของเขาและจากนั้นก็มีเสียงคำรามดังขึ้นในอากาศ และลูกกระสุนปืนใหญ่ที่มีวิญญาณนำทางซึ่งกวาดไปก็ถูกจุดชนวนและระเบิดออกเป็นชิ้นๆในอากาศ แรงอ่อนโยนดึงฮัวอีเฮาให้เคลื่อนที่ไปด้านข้างและหนีออกจากแกนกลางของการระเบิด ร่างเพรียวบางปรากฏขึ้นข้างหลังเขาในอากาศเมื่อฮัวอีเฮาเงยหน้าขึ้นมองเขาก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ คนที่จู่ๆก็ปรากฏตัวเพื่อช่วยเขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากถังอูถง ในเวลานี้เธอดูกล้าหาญโดยมีปีกผีเสื้อพมังกรีอันสว่างไสวกระจายอยู่ข้างหลังเธออย่างไม่ต้องสงสัย คุณมาที่นี่ทำไมฮัวอีเฮาถามด้วยน้ำเสียง เขาไม่เคยคาดหวังว่าถังอูถงจะมากับเขาแต่เขาไม่รู้สึกเลยสักนิดนี่เป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงๆถังอูถงยิ้มและพูดว่าประเด็นคืออะไร ฉันมีความสามารถและความสามารถในการแอบเข้าไปกับคุณ หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากฉันคุณคงถูกโจมตีแล้วฉันควรทำอย่างไรต่อไป